ครับกราบสวัสดีครับพี่ๆนะสายหาล่ากินทุกๆท่านนะครับวันนี้มาพบกับผมนะครับช่องตะบอสหาล่ากินนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่บ้านของผมเนาะบ้านพ่อผมนะครับอันนี้ ผมก็จะลงเบ็ดนี่เลยครับ นี่เลยนะพี่ๆนะน้ำมันท่วมนาเป็นนาของลุงผมเนาะ เดี๋ยวผมไปลงเบ็ดกันครับ ว่าปักเบ็ดกลางวันเนาะวันนี้จะหมานไหมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ ผมขออนุญาตเตรียมอุปกรณ์สักครู่นะครับ ผมขออนุญาตเตรียมอุปกรณ์หน่อยนะ มีเบ็ดโฟมนะครับแล้วก็ไส้เดือน ครับกราบสวัสดีครับกราบสวัสดียามกลางวันนะครับตอนนี้ก็สายแล้วครับเป็นเวลาเกือบเที่ยงแล้วเนาะ ครับพี่ๆนะ ผมก็พามาปักเบ็ดนะครับวันนี้มาอยู่ที่บ้านของผมเนาะเป็นบ้านของพ่อผมนะครับ อยู่ที่บ้านผมเนาะ น้ำท่วมนาครับเดี๋ยวเรามาปักเบ็ดกันวันนี้มาลุ้นกันครับปักเบ็ดกลางวันว่าจะหมานไหมอากาศครึ้มเลยครับ ครับพี่ๆนะเดี๋ยวเรามาลงเบ็ดกันเลยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจติดตามรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับครับเดี๋ยวเราก็มาใส่เบ็ดกันเนาะว่าเราจะ ทำงานไหมครับ นี่เนาะ เหยื่อกับอุปกรณ์เรานะครับ เดี๋ยวเราก็มาใส่นี่เลยครับมันเป็นหมายน้ำท่วมเนาะ ตรงนี้ นี่นะครับผมก็จะใส่หลังแรกตรงนี้เลย ผมก็จะลุยน้ำใส่เลยนะพี่ๆนะ นี่นะครับเบ็ดเรา ผมก็จะขี้เบ็ดออกมาเนาะ ขี้เบ็ดออกมาเลยครับ เราก็จะมาลงนี่เลย ไส้เดือนผมตายหมดเลยนะพี่ๆนะ ขีดหมดเลย นี่นะครับ เกี่ยวเหยื่อแบบเดิมเลยนะพี่ๆนะเกี่ยวแบบเดิมเลยนะ แล้วผมก็จะมัดกับกอหญ้าแถวนี้นะ ไว้ นะครับมันๆครับ หลังต่อไปแล้วกัน นี่ครับพี่ๆนะหลังต่อไปนะโอ้น้ำเข้าไส้เดือนหมดเลยนะ เดี๋ยวเดินผมเริ่มหัว ครับพี่ๆนะ ผมใส่แล้วผมก็มัดไว้นี่เลย เดินมาเลยนะครับ หย่อนลงไป ครับมันหมานครับ เราก็ไปใส่หลังต่อไปกัน หลังต่อไปตรงนี้เลยนะพี่ๆนะ มัดกับต้นข้าวลุงพงนะ มัดกับข้าวลุงพงนะ ต้นสองต้นครับไม่เป็นไรเนาะ ครับพี่ๆนะเราก็ใส่เบ็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราค่อยมารอยามกันครับ ครับพี่ๆนะผมใส่เบ็ดเสร็จแล้วผมก็จะมากินข้าวนะ พ่อผมต้มมาม่าไว้ให้ครับน่ารักจังเลยพ่อผม นี่เนาะสภาพยุ้งข้าวครับอันนี้เป็นยุ้งข้าวผมนะ ตรงนู้นจะเป็นห้องน้ำครับอันนู้นก็จะเป็น หลังสระ อันนี้เป็นบ้านนะครับเป็นบ้านที่ผมอยู่เนาะอันนี้จะเป็นสภาพในครัวครับในครัว นี่เนาะ นู่นครับที่หลังบ้าน เดี๋ยวผมพาไปดูข้างหลังบ้านเนาะเดี๋ยวผมขอกิน มาม่าก่อนนะครับพี่ๆนะนะครับผมเดี๋ยวผมกินมาม่าก่อนเนาะ ครับพี่ๆนะนี่เนาะผมเดินทะลุมาจากตรง อันนี้เป็นกระต๊อบพ่อผมทำไว้นั่งเล่นเนาะสองอัน นี่ครับพี่ๆนะเนาะ นี่คือ ที่เพาะพืชผักสวนครัวนะครับ พาเยี่ยมชมบรรยากาศเนาะ นี่ครับบรรยากาศทุ่งนาบ้านผมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสระติดกับหลังบ้านเลยครับตรงนี้จะติดกับเล้าไก่ จะมีเล้าไก่ไก่ชนของพ่อผมเนาะ พ่อผมเขาชอบเล่นไก่ชนผมเองผมก็ชอบนะแต่ผมไม่ได้เล่นแล้ว อันนี้ติดเครื่องสูบน้ำไว้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเนี่ย ดูดน้ำนี่ออกพอมันแห้งเนาะพี่ๆนะ พอมันแห้งออกหมดปุ๊บทีนี้พ่อผมเขาจะให้ผมจับปลา ผมก็จะจับปลาในนี้ให้หมดเลย <laughs> จับให้หมดเลยนะครับพี่ๆนะเดี๋ยวผมพาเยี่ยมชมเนาะอันนี้ก็จะเป็นนา เนี่ยนะครับตรงที่พ่อผมทำเนี่ยเนาะมันจะเป็นนาพึ่งหวานนะครับพึ่งหวานเนาะยังหวานไม่เสร็จแล้วครับพ่อผม รถจอดอยู่นู่นนะครับรถหวานข้าวเนาะมันหวานไม่ได้น้ำมันเยอะครับพี่ๆนะ ครับ อันนี้ก็จะเป็น พวกพืชผักสวนครัวที่พ่อผมปลูกไว้เต็มเลย นี่เนาะก็จะเป็นสวนทำกิน ตรงนี้จะเป็นพืชผักสวนครัวพืชผักทำกินเนาะผลไม้เป็นข้าวโพดให้ไก่ข้าวฟ่างให้ไก่นะครับ นี่เนาะอันนี้ก็จะเป็นนาลุงผม แถวนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปเดินไปดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นนาทางไปนาผมเนาะ ค่อนข้างแฉะหน่อยนะครับมีแต่ขี้เลนเนาะพี่ๆนะ มีแต่ขี้เลนครับนี่ รถคันโปรดผม <laughs> คันนี้นะ ผมชอบไปหาปลาครับเอาแบกเรือเนาะเกียร์มือครับคันนี้ เกียร์มือ <laughs> เฮฮาไปเนาะครับพี่ๆนะสไตล์บ้านนอกบ้านนาเราเนาะนี่เครื่องฉีดยา พ่อผมกำลังจะหว่านข้าวนะครับ นี่เนาะข้าวพ่อผมกำลังจะหว่านงอกแล้วครับ นี่เนาะแช่ไว้แล้วครับ ข้าวเตรียมหว่านเนาะ นี่นะครับนาที่พ่อผมจะหว่านเนาะแปลงนี้ครับกับแปลงข้างหน้านี้ครับเดี๋ยวผมพาไปชมสวนข้างหลังนะ ผมมีอนาคตผมอยู่ครับผมว่าผมจะเปิดบ่อตกปลานะ เพราะว่าผมเองผมเป็นคนไม่มีธุรกิจอะไรครับพี่ๆนะ ไม่มีอะไรเป็นหลักเป็นแหล่งของตัวเองครับอันนี้ของพ่อหมดเลยทุกอย่าง ผมยังไม่มีอะไรครับพี่ๆนะผมเลยต้องมาหาสู้ชีวิตเอาเนาะ อย่างว่าครับโตแล้วอย่าไปเป็นภาระใครเขาครับ <laughs> นี่เนาะเป็นนาแปลงนี้เนาะ อันนี้ก็จะติดกับโรงเรียนท่าเดือครับตรงนี้เป็นหลังโรงเรียนนะหลังโรงเรียนท่าเดือครับ บ้านตรงนี้ก็จะเป็นญาติพี่น้องกันนะครับตรงนี้ไม่ใช่นะ ก็จะเป็นคนรู้จักใกล้ๆกันครับหมู่บ้าน อันนี้หมู่บ้านเป็นหมู่บ้านท่าเดือนะท่าเดือครับ ผมเองผมโตอีกที่นึงเนาะแต่อันนี้ ผมเคยอยู่ตอนเด็กนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูชมวิวเนาะ แล้วก็ไม่รู้ว่า นี่เนาะพี่ๆนะ อนาคตผมจะมาปลูก บ้านเฝ้าบ่อปลาตรงนี้นะครับ นี่เนาะ สระลูกนี้ครับ นี่เนาะพี่ๆนะ ผมคุยกับพ่อผมไปแล้วครับ สระลูกนี้ปลาเยอะมากนะปลาใหญ่ด้วยครับ แต่มันรกครับผมไม่กล้าลง <laughs> ไม่ค่อยกล้าลงเนาะไม่มีเพื่อนลงครับไม่กล้าลงแต่ปลาเยอะจริงครับลึกด้วยครับบ่อลูกนี้นะลึก แต่มันก็ตื้นไปเยอะเลยครับ นี่เนาะพี่ๆนาๆครับ ผมก็จะขยายบ่อจากขอบมันอยู่นี่เนาะ ผมก็จะขยายเข้าไปเกือบถึงร่องกลางนู่นเลยร่องกลางของไร่ข้าวโพดผมเนาะ อันนี้เป็นข้าวโพดที่พ่อผมหยอดไว้ครับ พ่อผมขยันมากเลยนะ ผมไม่ขยันไม่ได้ครึ่งพ่อผมเลยครับ เนี่ยเนาะพี่ๆนะ ข้าวโพด กำลังงอกเลยครับเป็นแถวเป็นแถวไปเลย เนาะตรงนี้พ่อผมก็จะทำเป็นไร่ข้าวโพดครับที่ตรงนี้ก็จะเป็นที่ของพ่อผม แต่ไร่ข้าวโพดนู้นไม่ใช่นะครับ แล้วก็ตรงป่ามันตรงนู้นใช่ครับของพ่อผมนะ เป็นที่ที่บ้านผมเนาะ พี่ๆนะเดี๋ยวเราก็ไปยามเบ็ดกันนะครับตอนนี้มีน้าเขามายามข่ายเนาะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับนี่คือบรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเราเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเนาะ มันมีปลาติด หลังแรกเราตรงนี้เนาะ หลังแรกยังนะครับหลังแรกยังอยู่ นะเขาว่ามีปลาติดเนาะ นี่ ฮ่าฮ่า แต้มแรกเรามาแล้ว ในทุ่งนาครับมันอยู่ในทุ่งนา <laughs> มัน แต้มแรกเราเนาะครับแต้มแรกเราทำงานแล้ว คืนเลยนะครับ ไปรุดเหรอ ปลาช่อน ช่อนน้อยช่อนป๊อก ติดเบ็ดครับ <laughs> มันอยู่ในทุ่งนาครับ <laughs> ครับพี่ๆนะ นี่นะครับแต้มแรกเราก็ทำงานแล้วครับมัน กินกลืนนะครับเก็บครับ ครับ เราก็พยายามหลังต่อไป เดี๋ยวผมค่อยมาเกี่ยวเหยื่อตอนเย็นนะ อันนี้เหยื่อยังอยู่ครับ หลังนี้ หลังนี้กินตีนะ แต่เหยื่อยังมีนะครับ เหยื่อยังมีเราก็ทิ้งไป นี่นะครับ เราก็ทิ้งลงไปใหม่เนาะ ประมาณครับ หลังนี้ โอ้โหหลังนี้ยังครับ หลังนี้ ยังครับ หลังนี้เป็นไงบ้าง อ้าวยังไม่กินนะครับยังไม่ทำงาน อู้หลังนี้โดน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  นี่นะโดนนะ โดนนะ นี่นะครับโดนโดน อย่าหลุดนะ อย่าหลุด นะ ลง YouTube ครับนะทำช่อง YouTube ครับ <laughs> หาล่ากินครับนะผมนะ ครับแต้มที่สองมันครับนักครับ ได้แล้วนะครับสองแต้มเนาะพี่ๆนะมัน แต้มที่สองทำงานแล้วครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นหลังต่อไปกันนะ หลังต่อไปเราจะทำงานไหมเอ่ย นี่เนาะ หลังต่อไปแล้วครับ หลังนี้ เหยื่อเกือบหมดนะครับ นะถ้ากินตีไม่ค่อยติดนะ ผมว่าน่าจะเป็นปลาหมอ หลังนี้ตึงๆนะ หลังนี้กินตายนะครับทำงานอยู่ครับ เป็นปลาหลิมน้อย หลังนี้ตัวเท่านี้เอง ถือว่าหมานอยู่ครับ ครับพี่ๆนะ หลังนี้ก็ถือว่ายังหมานนะครับ ปลาน้อยตายเลย ติดปลาน้อยตายเลยนะ เข้าเต็มคอเลย น่าจะติดนานแล้ว ตายนานแล้วเก็บครับ เสียชีวิตแล้ว ถ้าเป็นเราก็ปล่อยนะ อันนี้มันไม่เป็นนะ เราก็จะเก็บมันครับ มันครับแต้มที่สามทำงานแล้วนะ แต้มที่สามทำงานแล้วครับแล้วเราก็ใส่เหยื่อที่เหลือเนี่ยเนาะ เนี่ยมันมีเหยื่อเหลือเก่าอยู่ครับ ใส่ลงไปที่เดิม นะครับมันครับสรุปผลงานเนาะ ครับพี่ๆเลยนะเดี๋ยวเราก็มาสรุปผลงานกันนะครับ สรุปผลงานนะครับ ได้ปลาช่อนน้อยมา2ตัวนะครับ นี่เนาะ ใส่ปลาเกลือครับพี่ๆนะเห็นไหม นี่นะใส่ปลาเกลือ2ตัวครับ ไปครับหมานถือว่ายังหมานนะครับ ครับพี่ๆนะนะ ครับพี่ๆนะนะอันนี้เราก็ปักเบ็ดยามเบ็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมมาอีกทีตอนเย็นมืดๆเนาะ ครับพี่ๆนะนะเดี๋ยวเราก็สรุปผลงานไว้เพียงเท่านี้นะครับ รอบนี้เราก็ได้2แต้มนะครับยังถือว่าหมานนะครับลองครับลองถือว่าหมานเลยครับหมานครับ ครับฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ยังถือว่าหมานครับเรามาเยี่ยมชมบรรยากาศบ้านนอกบ้านนาที่บ้านของผมเนาะไม่ต้องไปซีเรียสมันครับหาอยู่หากินแบบธรรมชาติเนาะ ได้ก็ถือว่าหมานครับไม่ได้ก็ถือว่ามาเอาบรรยากาศนะครับ ครับพี่ๆนะนะ เราก็ขอสรุปผลงานไว้เพียงเท่านี้นะครับไปครับ บ่นกับกล้องเพราะ <laughs> บ่นกับกล้อง